เพื่อนๆก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะแยะมากมายอย่าเรียกว่าทานะคะทุกคนให้เรียกว่าอาบกู้ผิวเว้ยเพราะว่าคนขอเยอะมากไม่ไหวแบบพี่บิวผิวใสขึ้นแบบผิวมัน bright ขึ้นสังเกตตัวเองประมาณสองอาทิตย์อะโอเคขึ้นเลยแบบผิวมันเนียนมันใสขึ้นแล้วการกู้ผิวบิวมันง่ายมาก
อย่าลืมซับใน เฮ้ อย่าลืมซับมัน เฮ้ อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้ว ให้ถึงหนึ่งล้าน sub
สวัสดีค่ะทุกคนบิว วราภรณ์นะคะ วันนี้นะคะทุกคนไม่ได้มาแต่งหน้าตรุษจีนอย่างใดนะคะแต่ว่าอันนี้บิวจะออกไปกินข้าวที่โรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นะคะเพื่อนชวนแล้วก็เป็นธีมจีนๆนะก็เดี๋ยววันนี้จะแบบแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวจะเมาท์มอยกับทุกคนด้วยก็คือ topic ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ตามหัวข้อคลิปบอกเลยก็คือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่บิวทำเป็นประจำจริงๆนะในช่วงนี้สิ่งที่บิวทำเนี้ยบิวสังเกตตัวเองประมาณสองอาทิตย์อะโอเคขึ้นเลยแบบถ้าเราเห็นผลอะไรเราก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูแล้วก็เพื่อนๆก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะแยะมากมายก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว product ต่างๆด้วยนะคะที่เคยรีวิวไว้ใน ไอ จี Story นะคือจะบอกว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วทุกคนผิวบิวเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบงงตัวเองมากแบบโทรมมากขอบตาดำมากผิวแบบหมองมาก
ให้ดูกันสดๆไปเลยว่าจริงๆแล้วผิวบิวก็ไม่ได้ดีมากนะคะทุกคนก็คืออันเนี้ย กดสิวแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบช่วงที่น้องเขางงๆว่าแบบอากาศแบบไหน
ซึ่งบิวไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะทุกคนแบบไม่ได้ออกกำลังกายหรือเปล่าหรือว่าน้ำเรากินน้อยไปหรือเปล่าเออแต่ช่วงนั้นกินน้ำน้อยแล้วก็ไม่ได้ทานอาหารเสริมอะไรใดๆอะไรเงี้ยทุกคนเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้นานอะกินกินหยุดหยุดเพราะว่าเราทำงานเยอะนะช่วงนั้นอะออก outdoor บ่อย camping ไปทะเลไปอะไรเงี้ยแล้วก็ผิวเผลออะไรเงี้ยเราก็ดูแบบหมองลงหรือว่า drop ลงเนี่ยตอนเนี้ยถ้าทุกคนได้สังเกตนะเห็นปะอ่ะซูมเข้ามาใกล้ก่อนเดี๋ยวเราให้วัดผิวเราในช่วงนี้ก่อนนะคะอันนี้คือทาแค่ครีมกันแดดนะครีมกันแดดที่ไม่ได้ทำให้ขาวขึ้นด้วยนะทาครีมกันแดดแบบ ปกติเลยอะคือแบบผิวใสขึ้นมากแต่ว่าอันนี้เนี่ยยุงกัดสักอย่างนะคะไม่ใช่กะนะคะทุกคนพวกสิวต่างๆที่ค้างเลยทุกคนเห็นปะบิวชอบถ่ายลงอะตอนนี้ว่าแบบเป็นสิว
คนคำเตือนก็คืออย่าแกะนะคะอย่าหาทำเลยค่ะมันมาแล้วค่ะ
รอยสิวต่างๆหายไปแล้วรอยแดงรอยดำต่างๆเนี่ยชอบกดตรงคางอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราเริ่มจากภายนอกก่อนแล้วกันนะภายนอกก็คือนี่กินน้ำแต่ปกติจะกินน้ำไซส์ใหญ่ใช่ป่ะเป็นไซส์เล็กแล้วเพราะชอบกินไม่หมดบิวจะเน้นจิบๆระหว่างวัน แล้วก็กินมังสวิรัติทุกวันจันทร์แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบิวไม่ทานกุ้งแล้วบิวทานแต่ปูกับปลาแซลมอนแค่นั้นนะคะทุกคนบิวทานแค่สองอย่างนี้เริ่มจากสมมติเราอะทำอะไรเสร็จปุ๊บบิวลงไปบิวก็จะกินเป็นสลัดเห็ดหรือว่าอะไรที่บิวชอบถ่ายลง story ทุกคนดูก็จะกินแบบพริกบ้างกินอะไรบ้างพวกพริกอะไรเงี้ยก็มีวิตามินนะทุกคนแต่ว่าเป็นคนที่กินน้อยมากแบบสมมติคนปกติกินจานนึงบิวก็จะกินครึ่งจานอะไรเงี้ยแต่กินบ่อยนะวันนึงแบบกินสามมื้อสี่มื้อแล้วก็กินขนมบ้างอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยการกินน้อยเนี่ยบางทีเราไปทำงานใช่เราก็ลืมมื้อนั้นมื้อนี้ก็เลยทำให้เราอะขาดสารอาหารไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บบิวก็จะใช้ชีวิตปกติก็จะทาเป็นพวกครีมโลชั่นต่างๆนี่โลชั่นที่บิวใช้ที่ love love นะบิว love สองตัวนี้ love ตัว Garnier Sakura White กับตัว Vaseline Healthy Bright คือตัวนี้หลักๆอาจจะทาตอนกลางคืนแต่ว่าทุกอย่างที่ดีในห้องจะไปอยู่ห้องคุณโบหมดเลยตัวนี้บอกเลยว่าซื้อเองนะคะทุกคนเพราะว่าชอบอันนี้ใช้เพราะว่าแบบว่าเออทาแล้วรู้สึกผิวแบบ bright ขึ้นผิวกระจ่างใสขึ้นตัวนี้ก็ชอบคือชอบทั้งสองตัวเลยนี่เคล็ดลับเลยนะสมมติอาบน้ำเสร็จนะเช็ดตัวให้หมาดนะจ๊ะปาดนี้เลยอย่าเรียกว่าทานะคะทุกคนให้เรียกว่าอาบบิวอาบแบบนี้เลยทุกคนช่วงที่ boost ผิวนะแบบกลับมาจาก camping อ่ะบิวทำแบบนี้เลยทุกคนใครจะว่าไงไม่สนนะคะดิฉันทาแบบนี้และดิฉันเห็นผลดิฉันจบแต่ตอนเช้าจะทาเป็นตัวนี้เออทาเป็นตัวนี้เพราะมันเป็น ยู วี lightening เนาะทุกคนเนาะก็คือช่วยฟื้นฟูผิวก็คือตัวเนี้ย เลิศถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆอันนี้บิวรีวิวบ่อยๆแล้วทุกคนบิวก็เลยแบบไม่ได้มานั่งรีวิวให้ดูแล้วอะคือบิวรู้สึกว่ายิ่งโลชั่นเนี่ยยิ่งทาบ่อยอะผิวเราก็จะยิ่งแบบฟื้นฟูเร็วอะเพราะว่าผิวอะเวลาผิวเราโดนแดดหรือว่าเราไม่ได้ทาครีมมันก็จะไม่มีเกราะป้องกันใช่ปะเวลาไปเจอแดดตรงๆเนี่ยไหม้เลยเกรียมเลยผิวแบบเซลล์ผิวเสื่อมสภาพเลยอะทุกคนคือจริงๆทากันแดดไปถามว่าดำลงหนึ่ง step ไหมดำลงแน่นอนทุกคนถ้าเราไปตากแดดแบบทั้งวันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวิธีการกู้ผิวของบิวก็คือการที่แบบทาโลชั่นเยอะๆอ่ะสรุปก็คืออาบน้ำเสร็จปุ๊บทาโลชั่นเช้าเย็นคู่กันทาเยอะๆโบกๆเลยทั้งตัวอาบไปเลยทุกคนแล้วผิวเราก็จะใสขึ้นแล้วช่วงนั้นเนี่ยก็ทานพวกน้ำผลไม้ด้วยตอนเช้าๆแม่ก็จะแบบมีน้ำผลไม้อะไรเงี้ยให้กินตอนเช้าแล้วก็กินได้นะทุกคนน้ำพวกแบบซื้อตามตลาดอะน้ำผลไม้คั้นสดเงี้ยก็กินเข้าไปก็จะมีประโยชน์อีกนั่นแหละแต่พอวกกลับมาเรื่องที่ว่าเป็นคนชอบกินน้อยทุกคนแบบกินน้อยแล้วแบบหลังๆก็กินชานมบ้างแหละอะไรบ้างแหละอะไรเงี้ยก็แบบบางทีแม่ไม่ได้ไปตลาดอะไรเงี้ยสิ่งที่มันมาเติมเต็มในชีวิตบิวต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะคอลลาเจนในเมืองไทยมันเยอะมากใช่ป่ะเราก็เป็นคนที่แบบชอบรีวิวอะไรเงี้ยคนก็จะชอบส่งมาให้เราลองก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ส่งมาให้บิวลองแต่ว่าบิวไม่ได้ลองทุกอันนะทุกคนบิวก็จะเลือกแต่อันที่บิวรู้สึกว่าบิวสนใจแล้วแบบบิวรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับชีวิตบิวซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่าบิวไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่หรือว่ากินน้อยอะไรเงี้ยซึ่งโปรตีนหรือว่าวิตามินต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปก็เลยรู้สึกว่าอาหารเสริมเนี่ยมันเริ่มตอบโจทย์กับชีวิตเราซึ่งนอกจากทาครีมคือสกินแคร์ทุกคนไม่ต้องห่วงบิวนะ ผิวหน้าเนี่ยที่มันดีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะแบบครีมในห้องน้ำอะคือเยอะมากจริงๆแบบเยอะมากแล้ว มันเป็นช่วงอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นแบบช่วงที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้สึกว่าทาครีมแบบกระปุกเป็นหมื่นก็ไม่ไม่ช่วยแล้วอะทุกคนคือคือหน้ามันหมองมันไม่ bright อะทุกคนสิวก็ยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้ามีปัญหาเดียวกันนะนั่นแหละทุกคนเราขาดสารอาหารเว้ยจริงๆมันมีอยู่วันหนึ่งที่บิวอะนั่งดูรีวงรีวิวคือเอาตรงนะพูดตรงๆเลยนะว่าอันเนี้ย ได้มานานแล้วคือทางแบรนด์อะส่งมาให้ลองก็คืออยู่ในเกะที่บ้านแล้วทีนี้ก็รู้สึกแบบเหมือนวันนั้นไปเห็น ad หรือเห็นอะไรรีวิวสักอย่างนี่แหละแล้วก็แบบเออลองเข้าไปดูก็เห็นมีคนรีวิวเยอะคืออะตัวที่ทำให้ตัดสินใจกินนะคืออันนี้ love เลยอะแบบมะเขืออัดเม็ดเพราะว่าตอนเด็กๆอะจะมีประสบการณ์ว่าแบบว่าคือเกลียดมะเขือเทศมากแต่อยากผิวสวยก็เลยไปหั่นกินในครัวแบบแช่เย็นแล้วก็แบบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ดื่มน้ำเอือกแบบยังไม่ทันเละเลยอะคือมันกินยากมากแล้วตัวเนี้ยคือแบบเป็นมะเขือเทศอัดเม็ดซึ่งมันตอบโจทย์กับคนที่แบบอยากผิวสวยแต่ไม่อยากกินมะเขือเทศเกลียดมะเขือเทศมากเออไม่แต่ไม่มีกลิ่นนะอันนี้ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศอะไรใดๆเลยนะเอออะซึ่งจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยถือโอกาสรีวิวไปด้วยเลยนะกันนะคะทุกคนเพราะว่าคนขอเยอะมากไม่ไหวแบบเพื่อนบอกว่าดีไหมคะพี่บิวดีไหมคะหนูอยากกินมากเลยพี่บิวดีไหมคะดีไหมคะไหมคะเราเราก็เลยแบบเอ๊ะมันต้องลองแล้วมั้งคนก็รีวิวเยอะด้วยแล้วคนก็ขอรีวิวเยอะด้วยแล้วที่มันเกิดคลิปนี้ขึ้นอะพอกินเรารู้สึกว่ามันดีนะทุกคนก็เลยมารีวิวอ่ะก็เริ่มเลยละกันเนาะก็คือตอนเช้าเลยนะบิวจะกินมะเขือเทศอัดเม็ดช่วงที่กู้ผิวนะมะเขือเทศอัดเม็ดกับ คอลลาเจนตัวนี้นะคะอันนี้เขาเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวด้วยเนี่ยก็คือบิวทานเนี่ยจริงๆข้างหลังอ่ะเขามีบอกนะแต่ว่าช่วงที่ boost boost อ่ะเช้าสองสองแล้วกลางคืนอีกสองสองนี่แหละค่ะอัดไปเลยอันนี้จะโชว์ให้ดูว่ากิจวัตรประจำวันที่ทำทุกวันเป็นยังไงกินแบบนี้นะ อืม คืออ่ะหลักๆนะเดี๋ยวรีวิวให้ฟังสั้นๆนะคะทุกคนเผื่อเพื่อนๆแบบว่าเอออยากไปตามตามตามอะไรกันอย่างนี้นะตัวนี้เนี่ยเขาเรียกสั้นๆว่ามะเขือเทศอัดเม็ดตัวนี้เนี่ยก็จะมีวิตามินซีที่เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศเข้มข้นเลยนะตัวนี้ผลลัพธ์ก็คืออันนี้ช่วยให้ผิวกระจ่างใสช่วยเรื่องสิวต่างๆแบบว่าเออสิวยุบสิวแห้งไวแล้วก็ไม่ได้มีรอยไม่ได้ทิ้งรอยอ่ะส่วนตัวนี้นะทุกคนเป็นคอลลาเจนนะคะทุกคนตัวนี้ก็เป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวเนาะตัวนี้ก็เป็นอาหารผิวเหมือนกันอันนี้ช่วยแบบป้องกันสิวเหมือนกันนะตัวนี้เขาเหมือนจะไปช่วยแบบว่าซ่อมแซมร่างกายต่างๆเข้าไปเติมคอลลาเจนที่ร่างกายของเรามันขาดไปหรือแบบว่าไม่สามารถผลิตได้เพียงพอต่อวันอะไรอย่างเงี้ยอืมช่วยปรับโครงสร้างผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นในระยะยาวด้วยนะแต่ต้องกินเป็นประจำนะทุกคนแล้วก็ทานคู่กันเนี่ยดีที่สุดก็คือจะทำให้ผิวของเรา glow ขึ้นใสขึ้นจุดด่างดำต่างๆจางลงสิวก็คือมาน้อยมากพวกรอยคล้ำต่างๆใต้ตาก็คือดูดีขึ้นนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยเรื่องเล็บกับเรื่องผมด้วยนะทุกคนก็คือช่วงนี้ก็พักเล็บด้วยแล้วก็กินแล้วก็รู้สึกว่าเล็บอะแข็งแรงขึ้นนะต้องตั้งใจกินนะถ้ากินกินหยุดหยุดอะเหมือนช่วงแรกๆที่ทำอะก็กินไปเหอะเสียตังค์ฟรีทุกคนพูดตรงๆว่าเสียตังค์ฟรีกินแบบตั้งใจต้องทำยังไงต้องนั่งสมาธิกินหรือเปล่าไม่ใช่กินแบบตั้งใจก็คือแบบฉันจะต้องทำให้ได้กูผิวเว้ยผิวต้องใสเว้ยแบบเราจะรู้สึกว่ารักตัวเองด้วยนะทุกคนเราก็จะแบบ โอเคตั้งใจกินไม่ลืมมันจะไม่ลืมมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละคือการตั้งใจกินสำหรับบิวนะบิวทานตอนเช้าแล้วบิวเห็นผลเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายดูดซึมไม่ดีแบบมันยังไม่มีอาหารอะไรเข้าไปอะเนาะแล้วบิวกินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงกินจริงจริงจังๆประมาณ สองสาม เดือนอืมประมาณ สองสาม เดือนช่วงแรกอะกินแบบอัดเลยแต่ว่าช่วงหลังอะก็คือกินแค่ตอนเช้านะทุกคนเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่ออกมาทุกคนคือน้องๆที่มาทำงานที่บ้านก็ทักแบบพี่บิวผิวใสขึ้นแบบผิวมัน bright ขึ้นแล้วพวกแบบถ้าสังเกตเองนะเนี่ยพวกรอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จางลงนะทุกคนไม่ได้ใช้ครีมสิวเลยนะ อันนี้จริงๆแบบใช้แต่ครีมพวก whitening อะแบบทาทั้งหน้าไม่ได้แบบเจาะเจาะเจาะตรงแบบอุ้ย dark spot อะไรต่างๆไม่ได้ใช้เลยก็คือมาสังเกตตัวเองทีก็คือเนี่ยก่อนมาอัดคลิปเนี่ยก็คือแบบเออผิวดีจริงว่ะอันเนี้ยกินแล้วรู้สึกว่าเออผิวลื่นขึ้นก็เลยกินต่อพอกินไปเรื่อยๆแบบเรื่อยๆช่วงที่อัดอะรู้สึกแบบโหเนี่ย เนี่ยคือผิวที่แบบ นี่แหละค่ะที่ผลจากที่ได้นะคะทุกคนก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะผิว bright ๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะเออผิวมันดูใสขึ้นอ่ะอืมประกอบกับเราทาโลชั่นต่างๆดื่มน้ำเยอะนู่นนี่นั่นด้วยคือมันเสริมกันหมดเลยนี่มันคือสิ่งที่เราตั้งใจที่เราจะกอบกู้ผิวของเราจริงๆนึกออกปะจะบอกว่าบิวอ่ะก็กินแบบเดิมนะปกติทาครีมแบบเดิมนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเออไอวิตามินเนี่ยมันกู้มันกู้จริงๆว่ะมันแบบมันดีจริงว่ะอ่ะเดี๋ยวดู เวลาทานะทุกคนเห็นปะเวลาทารองพื้นอ่ะคือประหยัดรองพื้นอ่ะอะพูดง่ายๆก็คือสรุปว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็แอบมารีวิวให้ฟังสั้นๆด้วยนะคะสำหรับตัว Glory เพราะว่าคนถามปังมากว่าแสดงว่าเขาต้องขายดีมากๆมากๆมากๆเลยแบบลงไม่ได้เลยพวกคอลลาเจนอะไรแบบเวลาใครส่งมาหรือว่าอะไรเงี้ยลงไม่ได้เลยแบบพี่บิวเป็นยังไงคะแบบใจเย็นค่ะอันนี้คือแกะกล่องนะคะเพิ่งเพิ่งเคยกินอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้พอกินแล้วเราพูดได้ไงว่าแบบมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าสมมติบิวรีวิวแล้วแบบทุกคนไปกินตามแล้วแบบมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็คือความรับผิดชอบของบิวใช่ไหมบิวก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องลองก่อนนะที่เราจะตอบอะไรออกไปแล้วก็คลิปนี้เนี่ยมันง่ายมากเลยทุกคนการกู้ผิวบิวมันง่ายมากตัวเอกก็คือนี่แหละจริงๆเอาพูดจริงๆแล้วก็กินน้ำเยอะด้วยแล้วก็ทาโลชั่นต่างๆด้วยทาโลชั่นทากันแดดอย่าลืมนะดูแลผิวดีแทบตายถ้าลืมทากันแดดจบปั้งมันทำทุกอย่างดีหมดแต่สุดท้ายไปตายตอนจบไปตากแดดไม่ได้ทากันแดดอย่างเงี้ยกันแดดก็สำคัญต้องพกติดตัวเราต้องทาเป็นประจำนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปออกแดดสักแบบสิบห้านาทีอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าใครไปท่องเที่ยวแบบบิวก็พกแบบเป็นที่เป็นสเปรย์ก็ได้ฉีดฉีดฉีดมันก็จะเย็นๆสดชื่นอะไรเงี้ยก็เป็นคลิปที่เอามารีวิวแนะนำกันนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่อยากกอบกู้ผิวนะคะก็ลองเอาไปใช้กันดูถ้าเกิดลองแล้วเป็นยังไงเนี่ยเอามาแชร์กันได้นะคะหรือว่าใครที่มีวิธีอื่นๆเนี่ยที่อยากให้วิวลองหรือว่ามีวิธีที่เห็นผลกับตัวเองก็เอามาแชร์กันได้เหมือนกันนะเดี๋ยวบิวจะเอาไปลองทำตามบ้างนะคะทุกคนสำหรับอันนี้เดี๋ยวบิวต้องรีบแต่งหน้าแล้วก็รีบไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วนะคะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe กันด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะคะในคอมเมนต์ข้างล่างสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ